สวัสดีครับ พ้อกันก็อีกคือเก่าครับ กับก้าน LE กินแซบ วันนี้พามาก้อยบักหอยพี่น้อง ก้อยบักหอย หอยลวกมาเรียบร้อยแล้วครับ สิก้อยสู่พี่น้องกินแซ่บๆ เอ้า มาเฮ็ดกันก่อนครับ ก้อยบักหอย พริกป่นลงไป มักเผ็ด มักเผ็ด มักหยังใส่เข้าไป หอมก็หั่นมาแล้วพี่น้อง หั่นหอมบัว หอมชี ก้อยลงไป แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า น้ำปลา บีบมะนาวลงไป มะนาว ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายๆ ใส่หน่อยหนึ่ง ครับ ตำด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ใส่หลายเด้อข้าวคั่ว ขี้แง ใส่พอมันหอมครับ ข้าวคั่ว อ่ะ คนพี่น้อง คน โอ้ หอมข้าวคั่ว หอม หอมแฮงพี่น้อง หอมข้าวคั่ว อ่ะ มื้อนี้สิใส่กับนี่เลย ตำบักถั่วพี่น้อง มองเห็นบ่เนาะ อ่ะ ก้อยหอย ตำบักถั่ว เห็นบ่พี่น้อง ครับ จักหน่อยก่อน ใส่จักหน่อย จักหน่อย หอมๆ พี่น้องเอ้ย มิ่นมิ่น อ่ะ อ่ะ พี่น้องมา เอาได้จวดซะก่อน เบิดพอดี อ่ะ จวดพี่น้อง คัก เข้ากล่องเหมือนกัน หม่องเก่าที่เดิม ให้พี่น้องมา สอนไปใส่ครับ เบิ่ง ก้อยบักหอย คำใหญ่ๆ พี่น้อง ครับ ขอทานไปหน่อยพักแล้วก็ มันมีของว่างพักอะไร ก้อยหอยเชอรี่ ผักหนอก สอนส่วนเราหน่อย ขอฟังเรื่องไปหน่อย ตำหมกทั่ว ก้อยหมกหอย ขอทานไปหน่อย ถั่ว ใส่กับปิ่นปลารสตรงนี้เนาะ โอ้นุ่มมากพี่น้อง <coughs> เป็นกันกับกดติดตามกดกำลังใจให้กันเด้อยกดวงใจให้กันนำแน่ เพื่อได้เฮ็ดคลิปมีกำลังใจเฮ็ดคลิปกันพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง ครับ ทุกท่าน อ่ะ ลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจกันด้วยพี่น้องเด้อ ว่ากันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ